5 นักล่าฝันกับ 5 บทบาทการแสดง โซ่ V1 รับบทลูกโซ่พระเอกหนุ่มสุดฮอตเจ้าของฉายาคาสโนวาเมืองไทย เนส V7 รับบทเนตรนางเอกสาวห้าวคิวทองผู้เป็นที่หมายปองของผู้ชายทั้งประเทศ ไอซ์ V8 รับบทน้ำแข็งนักแสดงสาวดาวรุ่งมุ่งใฝ่ธรรมะผู้บำเพ็ญตนตามรอยพระพุทธศาสนา แคท V4 รับบทเหมียวนักแสดงประกอบสาวสวยที่เพิ่งก้าวเท้าเข้าสู่วงการบันเทิงกับความใฝ่ฝันว่าสักวันจะต้องเป็นเบอร์หนึ่งของวงการ ไบรท์ V5 รับบทสว่างผู้ช่วยผู้กำกับหน้าใหม่จิตใจดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม 5 นักแสดงกับการรวมตัวครั้งสำคัญ ในละครเพลงเรื่อง กอง มันฮาณคฤหาสน์อัครอภิมหาเบิ้มสกุลพราวฝันหญิงสาวที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้อย่างไร้สิทธิ์ไร้เสียงใดๆเหตุเพราะแม่ของพราวฝันที่เสียไปแล้วเป็นภรรยานอกกฎหมายของท่านชายใหญ่มโหฬารอัครอภิมหาเบิ้มสกุลแต่เธอก็ยังคงรอคอยวันประกาศพินัยกรรมอยู่เพราะหวังว่าท่านพ่อคงจะให้อะไรกับเธอบ้าง
ไป
คุณหญิงแม่คะ
คะ
แถวเนี้ยมีกลิ่นเหม็นอะไรเน่าๆนะคะคุณหญิงแม่ได้กลิ่นไหมคะ
ทำไมคุณหญิงแม่จะไม่ได้กลิ่นล่ะคะกลิ่นมันจะแรงขนาดเนี้ย
ใช่ค่ะ
สงสัยจะเป็นกลิ่นหนอหมา หมาหัวหน้า นี่หล่ะจะไปไหน
คุณหญิงกับคุณฤดีมีอะไรให้ดิฉันรับใช้คะ
มีฉันอยากใช้ให้แกเนี่ยออกไปจากบ้านหลังเนี้ยทำได้ไหมฉันไม่เข้าใจเลยนะว่าทำไมแกถึงได้หน้าด้านหน้าทนอยู่ที่นี่ต่อไปได้ เพราะว่าเจ้าของบ้านอ่ะเขาก็ไม่ต้อนรับอะค่ะ
ถ้าจะบอกว่าคุณฤดีหรือคุณหญิงดารารายเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แล้วก็ ดิฉันก็มีสิทธิไม่ต่างจากพวกคุณทั้งสองคนหรอกค่ะ
สามหาว แกกล้ามากเลยนะ หล่อนเนี่ยเหมือนแม่ของหล่อนไม่มีผิด หล่อนอย่าคิดนะว่าหล่อนจะได้สมบัติจากตระกูลนาคือระอาภิมหาบัมสกุลของพวกเราไป เพราะว่าหล่อนน่ะ จะไม่มีวันได้แม้กระทั่งสตางค์แดงเดียว เพราะว่าสมบัติทั้งหมด อยู่บนตัวของพวกเราหมดแล้ว <laughs> แม้มีทุกอย่างลูกไม่ว่าจะเป็นพลอยมุกตุ้มหูสร้อยเพชรเยอะมีครบ <laughs>
ยกเว้นรสนิยม
นางลูกเมียน้อย
ลูกเมียน้อย
แม่ของดิฉันพบท่านพ่อใหญ่มโหฬารก่อนคุณหญิง และดิฉันก็เกิดก่อนคุณฤดี นั่นหมายความว่าแม่ดิฉันไม่ใช่เมียน้อย
นี่แกกล้าว่าคุณหญิงแม่ฉันเป็นเมียน้อยดังหน้าแย่ไม่มีปัญญาหาผัวชอบแย่งผัวชาวบ้านสันดานเสียงั้นเหรอ
พอเถอะลูก แม่ว่าอย่าด่าเขาเลยลูกใจแม่จะขาดวับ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 เลยเมื่อกี้
หนังหน้าแย่ด้วย
แม่ว่านะคนอย่างเงี้ยด่าเอาไม่อยู่เราต้อง ตบค่ะ
โอ๊ย
มาจับไว้นางบัวตอง
ยาย
มาค่ะแม่
มา Yes
อย่าเลย
มา
อย่าเลย
แม่คะอีกทีนึงค่ะไม่พลาด
อีกไม่เห็นเลยเอ้า
คุณแม่ อีกทีนึงค่ะอีกทีนึงค่ะ
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
อีกทีไม่ไหวแล้วลูกแบบซิลิโคนย้อยรวมมาฝั่งนี้หมดเลยลูก โอ้โหไปหมดแม้ว่าจังหวะนี้นะคะ เราทั้งสาม รุมค่ะ
โอ๊ยอย่านะคะอย่านะคะ
หยุดนะ หยุดรังแกพาฝันเดี๋ยวนี้
ชายบานกลาง
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน แต่จุดหมายปลายทางของใจ จุดพลังให้ฉัน มีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหน จะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ อาจจะล้ม จะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมา ด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางจะเลือกเดิน
สักวันจะเป็น อย่างฝันใฝ่ จะทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไร ทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
Cut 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 โอเคโอเคฉากนี้ได้แล้วนะเดี๋ยวเตรียมฉากต่อไปนะ
นี่ คุณพ่วงกับคะ น้องลูกโซ่ของฉันเนี่ยเป็นพระเอกไม่ใช่ตัวประกอบนะคะและฉากเมื่อกี้ทำไมน้องลูกโซ่ได้พูดบทนิดเดียวล่ะคะถ้าไม่เขียนบทเพิ่มให้เนี่ยฉันจะถอนตัวนะคะ
โอ้ใจเย็นๆก่อนนะครับพี่คือจริงๆแล้วเขียนบทให้มันเยอะแต่ว่ามันร้องจูเชกาเจอ ก็เลยตัดออกไปบ้างครับเฮ้ยไอ้วาง มานี่
ครับ
พี่สั่งแล้วใช่ไหม ว่าบอกให้โทรไปคุยกับคนเขียนบทให้เขาเขียนบทเพิ่มให้คุณลูกโซ่เขาอีกฮะทำไมไม่ทำวะ
ผู้กำกับไม่ได้บอกผมนะครับ
ไอ้ ก็วัดแอปไปสั่งเมื่อคืนวันซืนไง
WhatsApp ผมไม่ได้เล่นนะครับ
โอ้ยเถียงคำไม่ตกฟูก
ฟากครับ
ยังอีกไอ้
ขอโทษครับขอโทษครับป้าแจ๋ว คือ อะไรวะโอ้ย วันนี้ทำไมอากาศมันร้อนอย่างนี้นะ เอ๊ะ หรือว่าไม่ได้เป็นเพราะอากาศ แต่เป็นเพราะว่าพี่อะอยู่ใกล้น้องเนตร
เพอเจอ ในละครก็น้ำเน่าพอละ ชีวิตจริงจะน้ำเน่าอีกเหรอ
เขิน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 
น้องเนตรคืออย่างนี้ บทเนี้ยนะครับพราวฝันเนี่ยมันจะต้องเป็นนางเอกที่อ่อนหวานน่ะพี่ว่าหนูมันแข็งแรงไปอยากให้หวานทั้งเสียงทั้งท่าทางอะไรมากกว่านี้นะคะคือเมื่อกี้มันยังไม่ค่อยได้อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ฉากต่อไปเอาแบบแมนๆเฮ้ยไม่ใช่หวานหวาน
พี่มันไม่ใช่เหตุผลนะที่จะต้องมายืนทำเสียงหวานแล้วรอให้คนมาตก ป่านนี้นะพี่ถ้าเป็นเนตรอะ ก้านคอไปแล้วนะ เนตรว่านะพี่
ชื่อป้าแจ๋ว
คนดูอะเขาคงอยากเห็นตัวละครพราวฝันเนี่ย บูนะพี่นะ
มันไม่ได้หรอกคือพราวฝันเนี่ยนะจ๊ะมันเป็นนางเอกที่อ่อนหวานมากบูไม่ได้นะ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 
โหยพี่บู
เอานะ นะนะ
เมื่อกี้เจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่าคะ คือพี่ต้องขอโทษด้วยจริงๆยังไงก็อโหสิกรรมให้พี่ด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรพี่หนูมืออาชีพแล้วแหละ
เดี๋ยวค่ะน้อง เพื่อเป็นการขอโทษ พี่มีน้ำมนต์มาให้ดื่ม รับสิคะ จะได้สบายทั้งกายและใจ มาค่ะเปิดฝากันค่ะน้อง ชนค่ะ
ชนค่ะ
โอเคถ้าฉากพร้อมแล้วนะ
พี่มีซองผ้าป่านะคะ น้องสนใจจะเป็นประธานไหมคะ
ไอ้วาง
ครับ
เดี๋ยวเอาไวเลสไมค์
เมื่อกี้ เหมียวเล่นไงบ้างคะ
เมื่อกี้ ตอนไหนอะ
รดน้ำต้นไม้ค่ะเหมียวร้องไห้ด้วยเห็นไหมคะ
รถ อ๋อเหรอ
คือเหมียวจินตนาการว่า ต้นไม้ต้นนั้น เป็นต้นไม้ที่เหมียวกับแม่ ช่วยกันปลูกค่ะ แล้ววันหนึ่ง ใบไม้มันก็ค่อยๆร่วงลงไปที่พื้น แล้วมันก็เหี่ยวเฉาตาย เห็นความสามารถหนูไหมคะนี่ค่ะน้ำตาค่ะ
เดี๋ยวตั้งสติคือได้ข่าวว่าบทหนูเนี่ยเอาแค่แบบว่าเดินตามสองแม่ลูกนั้นแล้วก็พยักหน้าแค่นั้นพอไม่ต้องเยอะโอเค
พยักหน้า เดิน พยักหน้าเดิน โอเคค่ะ หนูจะไปซ้อมพยักหน้า แล้วก็เดินมาให้นะคะ ขอบคุณสำหรับคำติชมค่ะ พยักหน้า เดิน พยักหน้าเดิน พยักหน้าเดิน
เฮ้ย อ่ะเอาไวเลสไมค์มาติดให้นักแสดงเลยปะ
อ๋อครับครับ
มาแล้วอ่ะติดเลย
ครับ
ไง ให้เอาไปติดให้นักแสดงจะมาติดให้ผู้กำกับทำบ้าอะไรเนี่ยนักแสดงเขากำลังได้ feel อยู่ไปเร็วๆโอ้
ครับครับ
กองนี้มันตีตองทั้งกองเลยหรือเปล่าวะเนี่ย
บทไหนวะ
ขอโทษครับ ขออนุญาตติดไวเลสหน่อยครับ ครับ ขออนุญาตนะครับ
ตรงนี้ด้วยนะ
ข้างบนด้วยเหรอครับ
ติดตะตุ่มไหมล่ะ โอ้ยชักช้าเนี่ย อะไรก็ไม่รู้
โอ้ยหลับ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 เกะกะ
ครับ
โอ้ยติดไวเลสติดแล้วก็มาถ่ายกันสักทีดิจะได้เริ่มไหมวันนี้เร็ว
ครับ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 
นักแสดงเขากำลังได้ feel
อันมาใหญ่ ไปถึงปลายทางฝัน เป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
เธอเป็นดวงดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า ที่อยากไว้คว้าเอามาด้วยใจฝัน
เธอ ไปถึงปลาย
สักวันต้องเป็นของเรา
เธอเป็นคนดังเธออยู่ในแสงไฟ
ฝันไม่เคยใหญ่เกินใจ ก็คงอยากฉันจะ
ให้ฝันของฉันมาเป็นจริงให้ได้เพื่อเธอ บอกตัวเองว่าสักวันจะต้องเป็นวันของฉัน